นี่ครับช่วงวินาทีที่ป๊ายปายก่อนจะขึ้นรถนะครับ ต้องมีการไหว้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น safety ทั้งหมดนะครับ ที่ของทาง ป๊ายปายไว้เดี๋ยวเราไปลองไปดูดีกว่าว่า เอ่อเขา ต้องมีไหว้หรืออะไร แล้วก็พามาดูในส่วนของตัวรถป๊ายปายดีกว่า นี่ครับตัวรถที่ป๊ายปายเราต้องใช้ในการแข่งขันนะครับ จะเป็นรถที่ใช้ในเชื้อเพลิงแบบ carbon neutral fuel นะครับ นี่ ลองมาดูกันป๊ายปายเจิดลูกพระเจ้านะครับ ก็ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีความสะอาดนะครับ ของตัวเชื้อเพลิงอยู่ แล้วก็อันนี้มาดูตอนป๊ายปายกำลังจะ ขึ้นรถนะครับ ก็ต้องมีการ ไหว้นะครับ อันนี้ก็เป็น อยากให้ทุกคนได้ลองทำตามดูนะครับ นี่ก็มีการ save คันนี้บอกก่อนนะว่าเป็นเกียร์ตัวเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ครับก็ ปลายปลายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูรถดูยางดู ท่อดูอะไรหลายอย่างครับ นี่ก็เป็นเบอร์รถประจำตำแหน่งนะครับ ก็คือเบอร์ เก้าสิบห้า นะครับ โดยมีอาจารย์ต้นนะครับ ที่เป็น อาจารย์ฝึกป๊ายปายนะครับ ก็ดูในส่วนของตัว หมวก safety เห็นไหม นี่มีการไหว้มีการอะไรนะครับ อย่างน้อยก็ ให้ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีอาจารย์ด้วยจริงๆดู นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องทำสมาธินะครับใส่ชุดแข่งใส่อะไรแล้วนะครับ ก็ ตัวหมวกกันน็อกนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นตัว เรียกเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะนี่จะเป็นตัวฮานเห็นไหมอันนี้ตัวฮาน นะครับ คือป้องกันตรงคอนะครับเพิ่มทีการชนด้านหน้าอะไรเงี้ยก็มีการดึงดึงดันอะไรไว้นะครับ นี่ จะเป็นรถทั้งหมดนะครับ ตัวแม็กกยางนะครับนี่ตัวแม็กกยางจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูระบบ safety นะครับ ดูจากทางด้านหลังเห็นไหม ทุกอย่างเห็นไหมอ่าเวลาตอนขับรถนะครับนักแข่งส่วนใหญ่นะ ก็ต้องเอามือทาบไว้ที่ข้อมือนะครับ เนี่ยเอาไว้ที่พวงมาลัยนะครับ เพื่อจะได้ระบบ safety ดีขึ้นนะครับ นะ ต่อครับตอนนี้ก็กำลัง ให้เอ่อเรียกว่าอะไรให้คำแนะนำนะครับ การ แข่งขันอยู่นะว่าต้องเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ต้องทำยังไง เพราะว่าแต่ละสนามถึงแม้ว่านะครับ จะเขาเรียกว่าอะไรจะมีความเหมือนกันแต่ว่าบางทีการช่วงชิงการเบรกลึกการเดินคันเร่ง การหักพวงมาลัยแต่ละช่วงโค้งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เวลาลดลงได้ในแต่ละวินะครับ ก็ต้องมีการนิดนึงแล้วก็มีน้องเมย่านะครับเข้ามาช่วยดูว่าเป็นยังไงนี่นะครับน้องเมย่ากับ ป๊ายปายนะครับ อือหือ ประมาณนี้นะครับเราดูบรรดาแฟนคลับข้างบนนี่โอ้โห เยอะมากนะครับ นี่เรามาดูภายในรถแข่งดีกว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มีถังดับเพลิงนะครับเป็นเบาะ Bride Low Max นะครับ นี่ข้างหลังจะเป็นพวงมาลัย Sparco เป็นหนังกลับนะครับ ภายในจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับปลายปลายปลายครับเกียร์ธรรมดานะครับมี หมวกกันน็อกทุกอย่างต้องมีระบบ safety นะครับ เอาละครับเตรียมพร้อมครับตอนนี้ก็ใส่ ถุงหน้านะครับ ที่หลายคนน่าจะเข้าใจง่ายๆครับใส่ถุงหน้าถุงหน้าก็ยังเป็นกันไฟอยู่นะครับ รวมถึงตัว ระบบ safety อื่นๆครับอันนี้ต้องใส่ มอนิเตอร์นะครับ หรือว่าใส่หูฟังนะครับ เพื่อจะได้ยิน การ control นะครับ จากทาง หัวหน้าทีมนะครับ ว่าต้องยังไงนะครับ อย่างที่หมวกกันน็อกก็มีตัวเขาเรียกว่าตัวเรดิโออยู่แล้วนะครับตัวมอนิเตอร์ คอยฟังว่าอะไรยังไงนะครับ การแข่งรถนะครับ มันมี ความเสี่ยงแล้วอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นถูกป้องกันได้ด้วยระบบ safety ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว roll bar รอบคันนะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัว belt นะครับหมวกกันน็อกตัวฮานตัวชุดกันไฟอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีพร้อมนะครับ ใส่ระบบ safety นะครับ